มารับชมต่อเนื่องครับ ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ งานคืบหน้าไปงานกระบอกฟิวเรียบร้อยนะครับ มาดูงานด้านในกันบ้างครับ ตู้วางแล้วแผงหลังวางแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างทำการเจาะยึดอะคริลิกรวมถึงแผงประตูหน้าซ้ายนะครับ เรียบร้อยแบบนี้เลย นะฮะ ด้านในก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนประตูหน้าขวาก็เหลือประมาณสัก 20% ฮะจะเสร็จแล้ว อัปเดตงานสำหรับ Toyota นะครับ วีโก้ รอชมคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ งานติดตั้งลงรถเรียบร้อยผ่านไป 3 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราทดสอบ 4 step นะฮะ เริ่มต้นที่ step แรกเลยก็คือเช็คเฟสลำโพงครับ เราจะเห็นช่างทำการเช็คเฟสลำโพงประตูหน้าขวานะครับ ประตูนะครับเป็นครึ่งบานใหญ่นะครับ เลือกใช้ลำโพงเป็น 8 นิ้ว 3 ดอก tweeter 4 นิ้วอีก 3 ดอกครับ โดยการย้ายแผงหลังนะครับ ชุดนี้จริงๆแผงหลังต้องเป็น 86 นะฮะ
โอเคครับ
ก็เลือกเป็นแผงหลัง 6644 ครับ ปิดเปิดไฟครับ
ปิดไฟครับ
เช็ค sound light นะฮะ ก็จะเห็นว่านี่ฮะหุ้มหนังสีครีมตัดด้วยน้ำตาลเปิดไฟครับ sound light ผ่านนะครับ เช็คสาย wiring นะฮะ งานเข้าสาย Power Amp A2 เห็นไหมฮะ เก็บสายเรียบร้อยเลย รวมถึง Power Amp ขับ sub นะ เป็น Power Amp A3 นะครับ ส่วน Power Amp A1 ใต้เบาะนะครับทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะ เก็บสายเรียบร้อย ทดสอบเสียงกันหน่อยฮะ เราจะได้ยินเสียงขอเสียงดังกว่านี้สักหน่อยฮะ แผงหลังนะครับ 6644 นะครับ เสียงออกครบออกครบนะฮะ เลือกใช้ไฟสีไอซ์บลูฮะ แสดงว่า Power Amp A2 ตัวนี้ทำงานนะครับ ดูคาตานะครับ ไฟอิ่มอิ่มนิ่ง ๆ ไว้ K 1500.1 เสียง sub bass ดังอยู่นะฮะ นี่ฮะ แสดงว่า sub bass ทำงาน Power Amp 1,500.1 ก็ทำงานแน่นอนฮะ นี่ฮะ Power Amp ใต้เบาะ A1 ทำหน้าที่ขับแผงประตู 888 444 เลือกใช้ไฟสีไอซ์บลูเช่นกันนะครับ มีตะแกรงครอบหน้าลำโพงเป็นอะคริลิกสวยๆ 8 นิ้ว 8 นิ้ว 8 นิ้ว 3 ดอกเลยนะครับ เครื่องเล่นลูกค้ามีมานะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียง ด้วย preamp 7 band นะครับ จาก YSK รหัส 789 นะฮะ เป็น preamp เสียงดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นงานโดยรวมไปแล้วสวยใสอีกหนึ่งลำเลยนะฮะ มาดูงานเข้าสายด้านหน้ากันหน่อยฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ฮะ A1 A2 และ A3 ฮะ บ่งบอกถึง Power Amp 3 ตัวในระบบนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ 4 step นะฮะ 4 ขั้นตอนก่อนส่งงานฮะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งบทเพลงสำหรับการส่งงานนะครับ ในคลิปต่อไปครับ โอเค ส่งงานแล้วครับ บทเพลงนี้ที่เราคุ้นเคยฮะ ทดสอบ sound ดนตรีด้วยนะครับว่าออกครบไหม ในทุกความถี่นะครับ เริ่มต้นกันที่แผงหลังก่อนเลยนะฮะ คันนี้ลูกค้าเลือกแผงหลังจาก 86 ไปเป็น 66 นะฮะ เดี๋ยวทำไมลดสเปคลงมาเป็น 66 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แผงหลัง 6644 นะฮะ ขับด้วยกาเทีย GT 460 งานเกาหลี งานเกาหลี ให้เสียงคมชัดสะอาดสะอ้านเลยนะครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ นี่ฮะ YSK 1500.1 ทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้ว แต่เป็น 10 นิ้ว 180 นะฮะ แม่เหล็กใหญ่เท่ากับ 12 นิ้ว 2 ก้อนโครงหล่อฮะ ไฟในตู้เปลี่ยนสีเป็น RGB พร้อมกับกระบะแอมนะครับ ไฟแผงหลังเลือกใช้ไอบูฮะ ทั้งชุดเลย ไฟโลโก้สีชมพูครับ เดี๋ยวมาตามต่อที่แผงประตูกันหน่อยฮะ เห็นแผงประตูไหมครับ ซ้ายขวาครึ่งท่อนใหญ่ 8 8 8 4 4 4 ฮะ นี่ครับที่บอกว่าย้ายแผงประตูมาลงในตำแหน่งแผงประตูโทษทีฮะ ย้ายตำแหน่งแผงหลังนะฮะ8 นิ้วมาลงที่แผงประตูหน้า 1 คู่ ซื้อเพิ่มอีก 1 คู่นะครับ เลยได้แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ จากปกติเราจะเห็นเป็น 8 6 นะฮะ ย้าย 6 ไปไว้แผงหลัง ย้าย 8 จากแผงหลังมาลงประตูหน้าซื้อเพิ่ม 8 นิ้ว และ tweeter อีก 1 คู่ฮะ ได้งานสวยใสแบบนี้ฮะ ใช้ power ตัวนี้นะฮะ A1 ทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายและขวาครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ 8 นิ้ว 6 ดอกครับ 4 นิ้วอีก 6 ดอกซ้ายขวานะฮะ เครื่องเล่นเดิมปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band YSK นะครับ ตึงๆกันไปเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo ตัวแรกโฉมนี้นะฮะ เปิด cab ไม่ได้ มาดูงานเข้าสายนะครับ งานกระบอกฟิวส์ไม่ละเลย สวยดีแบบนี้เลย A1 A2 และ A3 เช็คง่ายๆนะครับ สไตล์นะฮะ เก็บสายนะครับ ด้วยกระดูกงู เก็บงานด้วยท่อหดอีกทีนึง รวมถึงรัดสายด้วย cable tie เป็นจุดเป็นจุดนะครับ เพื่อความแน่นหนาและความแข็งแรงฮะ ไม่ว่ารถจะเก่านะฮะ หรือรถจะใหม่เราทำให้อย่างดีฮะ นี่ครับ ขอปิดประตูฝั่งโน้นหน่อยครับ ปิดประตูปิดประตูฮะปิดประตูฮะ เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าเราปิดประตูสวยงามจริงครับ ชุดนี้ชุดใหญ่นะฮะ แบบนี้เลย ใครสนใจ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะคงลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป ลาไปก่อนครับ